แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนด
ครับก็
ี
ขอกราบสวัสดี สมาชิก ธรรมาภิบาลทุกท่านนะครับ ผมไพฑูรย์และผมรุ่งโรจน์พรหมชนะครับ เดิมทีผมเป็นคนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับ แต่ผม มาเรียนจบมัธยมที่มหาวชิราวุธ นะครับ แล้วก็เพิ่งจะกลับมาใช้ชีวิตที่สงขลา เมื่อปี 53 นะครับ ก่อนที่ผม จะมาทำงาน
จะเป็นกลุ่มเริ่มต้นแล้วก็กลุ่มแรกๆที่ทำให้ หลักนี้เข้าไปสู่ สภาและได้ ผลตอบรับกลับมาที่เราตั้งใจนะครับขอบคุณมากครับ เชิญท่านต่อไป
ตนเองที่จะประพฤติปฏิบัติแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมหนึ่งนะครับ ประการที่สองรู้จักข่มใจตนเอง ฝึกใจตนเองให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในสัจจะ ความดี นะครับ แล้วก็ประการที่สามก็คืออดทน อดกลั้นอดออม ไม่ประพฤติ ล่วงความสัตย์สุจริตไม่ว่าด้วยเหตุประการใดๆทั้งสิ้น นะครับ ของมหาไทยเนี่ย เขาเพี้ยน นะครับเขาเพี้ยนไปตรงที่ว่า เขาเอาคุณธรรมสี่ประการเหมือนกัน แต่ เขาไม่ได้เอาของ ในหลวงเราไปเล่น นะครับ เขาเอาใหม่นะครับเขาเอาพอเพียง วินัย สุจริตและจิตอาสา มันใช่ไหม นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามาดู พระบรมราชโอวาท
ไพศาล สิริรัตน์นะครับ ก็เป็นข้าราชการบำนาญ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล
ครับก็ ทำหน้าที่หลายอย่างวันนี้ตอนหลังจากเกษียณอายุแล้ว
รักเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย
ตั้งแต่ ประธานสภาองค์กรชุมชน
ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง
นะครับ ของเทศบาลตำบลสทิงพระและก็ รองประธาน
ยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี
สภาวัฒนธรรมอำเภอสทิงพระนะครับ
จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง
ก็ มีอีกหลายนะครับก็ เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการบริหารอำเภอสทิงพระด้วยนะครับ
พื้นแผ่นดินไทย
แล้วก็ตอนนี้ผมก็
บุญคุณมากมายใหญ่หลวง
ได้เริ่มก่อตั้งไปแล้วนะครับของ ภาคีธรรมาภิบาลอำเภอสทิงพระนะครับ ก็ จะรอ
หูพึ่งนะคะ ข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการ จากโรงเรียนอนุบาลสงขลาเมื่อปี 2557 ค่ะ ก็เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องใกล้จะ 60 แต่นี่พี่ใกล้จะ 70 ค่ะ ทีนี้ถามว่าทำอะไรก็ทำหลายอย่าง ทำหลายอย่าง ส่วนรวมโดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่า ได้ทำงานร่วมกับ องค์การของ Smart Farm นะคะ ถ้าท่านสนใจ
ก็มีความยินดีที่ได้มาร่วมกับ ทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับ หอการค้าแล้วก็ศิลปากรครับผม
กรุงเทพเหรอ
ใช่ครับ
ดิฉันกมลรัตน์ เหมสุวรรณค่ะข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการค่ะยินดีที่จะร่วมงานค่ะ
นะครับ
ครับ ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ผมชื่อนายโชคบุญแก้วคงนะครับ เป็นที่ปรึกษาของสภาองค์กร ชุมชนของเทศบาลนครสงขลา อยู่อำเภอสิงหนครครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ เชิญครับอาจารย์พันธ์
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ผมผันสิงหเดชานะครับ ก็เป็นข้าราชการบำนาญ คณะบริหารธุรกิจคณะนี้นะครับ เกษียณปี คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ศรีวิชัยนะครับ เกษียณเมื่อปี 2547 นะครับ รับราชการที่นี่มา 37 ปีนะครับ เกษียณที่นี่แล้วก็เกษียณแล้ว 17 ปี นะครับ ปัจจุบันไปเปิดบริษัทให้ลูกชายนะครับทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการบริษัทไวโกวิศวกรรมจำกัดครับขอบคุณ
ขอบคุณครับอาจารย์พันธ์ เชิญครับคุณแม่
เรียนท่านประธานและก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะที่เข้าร่วมประชุม พี่เองชื่อภัสราพรพลตาอดีตก็เป็นครูสอนหนังสือนะคะหลังจากออกจากครูแล้วก็ทำงานให้กับส่วนรวมตลอด เป็นประธานหลายองค์กรนะคะแต่ว่าอยากจะให้น้องรู้จักกับว่า พี่เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนเทศบาลนครสงขลาและก็ เครือข่ายสภาองค์กรชุมชนอำเภอเมืองนะคะก็ยินดีรู้จักทุกคนนะคะและก็ยินดีร่วมงานสวัสดีค่ะ
หมอนจันทมณี เป็นข้าราชการบำนาญ จากกระทรวงศึกษาธิการครับ จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยฮะในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน นะครับเกษียณเมื่อ10 ปีที่แล้ว นะครับตอนนี้70นะครับ โดยส่วนตัว หลักธรรมาภิบาลทั้ง6ข้อ น่าจะ ไม่บกพร่อง อย่าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองไม่งั้นจะทำงานยาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมพร้อมที่จะ ลุยไปกับพวกเราครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับที่จะเป็นกำลังอย่างดีให้กับพวกเรานะครับครับเชิญครับ ท่านต่อไปครับ
เรียนท่านประธานครับและสมาชิกทุกท่านครับ ผมธนานนทพุทธนะครับอดีตข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการ ผมได้รับ ข่าวสารครั้งแรกเรื่องนี้จาก ท่านอาจารย์ผันนะครับจากกลุ่มศรัทธาเปรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมติดตามมาตลอดกลุ่มศรัทธาเปรมแล้วก็เมื่อเห็นธรรมาภิบาลเนี่ยครับโอกาสที่ผมจะได้ทำงานตอบแทนคุณแผ่นดินมีโอกาสสูงมากถึงแม้จะอายุมากแล้วก็ตามก็เลยติดตามอาจารย์ผันมาตลอด พอมาช่วงที่จะอบรมนะครับ อาจารย์ไพศาลเนี่ยครับก็ติดต่อมา โดยแจ้งว่าผมเข้าประชุมแล้วเมื่อวันที่9นะครับผมไม่ทราบมีชื่อหรือยังไง ผมยังไม่ได้เข้าประชุมเพราะผมรอเอกสารจากอาจารย์ผันที่เป็นใบสมัครนะครับ พอรู้ปั๊บผมก็สมัครเลยรุ่นที่3นะครับโอกาสนี้ก็คือผมถือว่าเรื่องการทำงานปฏิบัติงานเรื่องนี้เรื่องธรรมาภิบาลนะครับเป็นการทำเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินที่มีคุณประโยชน์สูงสุดสำหรับคนที่ยังเหลือชีวิตอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตครับขอได้รับความขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งแก่นะครับผม72แล้วผมบอกยังไม่แก่เลย นะครับเชิญครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะค่ะท่านประธานที่เคารพและสวัสดีสมาชิกทุกท่านค่ะ อธิภารังสิตประภากิจค่ะ ข้าราชการบำนาญ สอนอยู่ที่โรงเรียนควนเนียงวิทยาอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลา ตอนนี้พักอยู่ที่อำเภอรัตภูมิ ค่ะ ก็ดีใจมากนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ธนาที่เปิดโอกาสให้ได้มา ทราบว่ามีการอบรมธรรมาภิบาล แล้วก็ได้สมัครแล้วก็ได้เข้าอบรมเป็นรุ่นที่4เนี่ยค่ะแล้วก็วันนี้ได้รับโอกาสพิเศษต้องขอบคุณท่านประธานคุณพี่ไพศาลด้วยอาจารย์ธนาด้วยที่ช่วยประสานได้มาร่วมประชุมนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากใน ช่วงบั้นปลายของชีวิตที่มีโอกาสได้มาร่วมอุดมการณ์แล้วก็ได้มาร่วมทำงานสิ่งที่ดีๆ เพราะโดยปกติแล้วมีเวลาว่าง ทำเฉพาะเรื่องกีฬาผู้สูงอายุจังหวัดสงขลามาเป็นเวลา 19 ปีเต็มนะคะแล้วก็จังหวะนี้ก็พอดีเลยนะคะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ซึ่งที่จริงควรจะรู้และปฏิบัตินานแล้ว แต่เพิ่งทราบใหม่ก็คิดว่าคงจะไล่ไปทำได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
นะครับ
ไม่
คนนี้นี่ตำแหน่งเยอะมากนะครับ
ครับวันนี้ไม่เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะแนะนำยังไงเอานิดเดียวครับผมสุรเชษฐ์ประยืนยงนะครับ ก็ หลายตำแหน่งแต่ไม่พูดนะครับเอาว่าตอนนี้ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสงขลาครับและก็จิตอาสาครับทำทุกอย่างที่ไม่ได้ตังค์ครับ
ขอบคุณมากเรื่องจิตอาสาเนี่ยนะครับไม่ได้ตังค์หรอกนะครับนะครับท่าน
ครับผมสมชายพอดีรักครับ เป็นข้าราชการบำนาญของลูกครับ ก็ตอนนี้ 64 ปีแล้ว500นะครับภูมิลำเนาเดิมถิ่นพิตำนครศรีธรรมราชครับมาอยู่สงขลาใน 2538 วันที่ 1 มีนาคมครับโดยวาทกรรมที่ว่ามึงทำเรื่องย้ายมาและกูช่วยเต็มที่ ผมก็เลยได้มาอยู่ที่สงขลาโดยไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยด้วย ครับปัจจุบันนะก็อยู่ในภาคประชาสังคมเฉพาะพื้นที่สงขลากลับไปบ้านเองไม่มีใครก็จะรู้จักสักเท่าไหร่ นะแล้วก็เรียนจบวิชาชีพมาคือช่างสำรวจรังวัดที่ดินครับทำงานปฏิรูปที่ดินสปก 4401 ดังได้ยิน เรื่องกระจงนะครับตลอดชีวิตนะเป็นข้าราชการใน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความซื่อสัตย์สุจริตความจงรักภักดีนะครับผมถือคติว่าน้ำใจไมตรีสามัคคีสมานฉันท์ ซื่อสัตย์สุจริตจงรักภักดีบารมีคุ้มเกล้าคติที่ใช้อยู่กับงานที่ดินที่ผมใช้คือที่ไหนมีดินที่นั่นไม่จำเป็นต้องมีคน แต่ถ้าที่ไหนมีคนที่นั่นต้องมีดิน แล้วก็ทำความจริงให้ปรากฏกับแผ่นดินนี้มาอยู่สงขลารัฐธรรมนูญฉบับ 40 เปิดโอกาสให้สถานีวิทยุได้จัดรายการเพื่อชุมชนผมเป็นหนึ่งในเครือข่ายของบินหลาหาข่าวที่อาจารย์ไพฑูรย์ศรีรักษ์เป็นประธานนะครับ แล้วก็ ทำความจริงในนั้นแกพูดได้หลายเรื่องแล้วก็เอาเพลงของน้องเดียวครับลมหายใจปลายด้ามขวานมาอินโทรรายการแล้วก็สาปแช่ง กับคนชั่วทุกชนิด มีคนบางคนโทรมาบอกว่าน้องสมชายไม่แช่งได้ไหม ถ้าพี่ไม่อิ่มบุญอย่าร้อนท้องนะครับแล้วผมเป็นคนเอาคอคนกลับมาสู่แป้นพิมพ์ดีดและแป้นคอมพิวเตอร์คอคนนะครับไม่ใช่คอความครับปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นคนที่อยู่กับงานของแผ่นดินครับขอบคุณ
วัดทุกคนในห้องนี้นะครับเป็นพี่น้องร่วมอุดมการณ์เดียวกันเพราะฉะนั้น ทุกคนที่ อบรมธรรมาภิบาลแล้ว สามารถที่จะมานั่งตรงนี้ได้ ใช่ไหมคุณสมชาย นะครับ วันดีคืนดีผมบอกท่านสมชายไปนั่งตรงนี้ผมจะไปนั่งที่ท่าน คือผมนี่จะใช้ทฤษฎีที่เรียกว่าห่านบิน นะครับ ใครก็ได้มาแทน ไม่ได้หวงเลยตำแหน่งเนี้ยนะครับ แล้ว ที่ผม มีฝ่ายกฎหมายเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับบางครั้งเหมือนกับที่ผมเรียนตรงนี้ว่า เราร่างพรบ เนี่ย นะครับ โดยที่ผมก็หนึ่งในห้าที่ขัดเกลาเรื่องกฎหมาย อาจจะว่าต้องปรึกษาท่านนะครับ อีกคนหนึ่งจริงๆแล้วเขายังไม่ได้เข้ามาอบรมก็คือเพียวพันธ์ นะครับ ก็เรามีนักกฎหมายอยู่สองท่านใช่ไหม นะครับ ก็
ธนาครับ
นะ
หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ครับเอาเลย
เป็นผอ.ธนา
หาดใหญ่ท่านธนาเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วที่อำเภออื่นนะครับมีไหม
มีสะเดาไหมครับ
สะเดามีไหม สะเดามีไหมครับ
สบายย้อยครับ
ไม่มี
นาทวีครับ
ที่มาวันนี้ค่ะมีอำเภอเมือง11คน หาดใหญ่2คน เทพา1 นานะ6
เข้าไปอบรมแล้วเนี่ย เขา จะปูพื้นฐานให้
ครับผมเข้าใจครับเดี๋ยว <laughs> ผมย้อนกลับไปนิดนึง ว่า ก่อนที่จะ ชักชวนเขาเข้ามาไปพูดโน้มน้าวเขาเข้ามาน่ะให้เข้าใจแบบง่ายๆผมเข้าใจว่าพี่แมวคงจะมีความหมายแบบนั้น คือจะไปพูดยังไงก็เข้าใจแบบง่ายๆและเขาก็มาแบบง่ายๆถ้าให้เขาไป อบรมก่อนเขาจะไปอบรมทำไมวะนี่ผมพูดแบบพื้นฐานนะครับ
เดี๋ยวครับ ขออนุญาตครับมีคณะของปปชปปทที่มาอิงพวกเราและเป็นคณะกรรมการ เป็นฐานข้อมูลเป็นอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะฮะแล้วก็ทีนี้ในบางกลุ่มบางเรื่องราวเนี่ย มันกลับกลายว่าไปเหมือนกับไปปราบทุจริต แต่ทีนี้พอปราบทุจริตขึ้นมาปั๊บเหมือนที่ผมพูดในเบื้องต้นเมื่อกี้ว่าเราจะมีศัตรูขึ้นมาเยอะแล้วก็จะผูกพันไปถึงชีวิตและครอบครัวการดำเนินชีวิตประจำวันทีนี้หลักธรรมาภิบาลจริงๆคือเราต้องการเหมือนกับช่างฉาบปูนนะแล้วก็ทาสีให้มันสวยคือบ้านเมืองนี้จะต้องสวยงาม น่าจะอยู่น่าภิรมย์ว่างั้นเถอะนะและใครเห็นก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเจริญไปด้วยวัฒนธรรมและก็จารีตประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ณวันนี้ เราเสียกระบวนการจับการพัฒนาไปเพราะสิ่งกลุ่ม พวกที่มาแทะกินบ้านกินเมือง แต่ถ้าเราไปเอออห่อหมกนะหรือการวางเฉยนะเท่ากับสนับสนุนกับการวางเฉยที่ไม่เห็นด้วยแต่เขา คิดว่าเขาได้สิทธิ์ นี่คือสิ่งที่คนไทยเข้าใจผิด ช่างหัวมัน มันไปกินเรื่องมันมันไปกินเรื่องมันแต่รู้ไหมมันเป็นของเราทั้งหมด นั่นแหละเพราะฉะนั้นการวางเฉยมันเป็นคำตอบที่เป็นดาบสองคม ถ้าวันนี้เราวางเฉยกับการคอร์รัปชัน นะเราวางเฉยกับการละเลยต่อศีลธรรมของเราทุกคนทุกท่าน ทุกศาสนาทุกวัฒนธรรมทุกชุมชน มันกลับกลายว่าเรากัดกร่อนและเราขายวิญญาณบรรพชนเรากิน ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ นะวันนี้ที่เรามีปัญหาเราประเทศเราเนี่ยเกิดจากตรงนี้ แต่วันนี้ของธรรมาภิบาลคือเราไม่วางเฉย และเอาหลักประการสำคัญที่พระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวนั้น มาปฏิบัติ เราจะไม่ เฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและเราจะไม่ ละเมิดและปฏิบัติให้ได้ตามพระราชดำรัส4ประการตัวนั้นนะฮะ ครับผม ครับเชิญท่านประธานครับ